นะองค์พระราชา
น้ำตาใสๆมันไหล หยด โหยเมืองเอ้ยเมือง มันเหมือน น้ำหด มาราด เมื่อฟังคำกล่อน เอ่ยประกาศ อุไรวันคงมิบังอาจ ก้าวกาย มันสุดจะคาน คุณเคือง สงสาร ไอ้เมืองมากมาย ไอ้แม่ทัพขวัญเมืองเอ๋ย เขาว่าแข่งเรือ แข่งพาย เขาแข่งกันได้ ทุกเวลา แต่ถ้าหากแข่งบุญ แข่งวาสนา ใครหรือจะกล้า แข่งได้ ครั้นจะร้องไห้ ถูกอายคนอื่นต้องมาแอบสะอื้นซ่อนอาย